สมัยจีนโบราณสูงไม่ถึง 150 เซนถือว่าไม่บรรลุนิติภาวะนะ คุณเคยสงสัยไหมว่าการจะเป็นผู้ใหญ่ถูกกำหนดจากอะไร ปัจจุบันอายุ 18 ปี ถือเป็นเกณฑ์มาตรฐานในการพิจารณาว่าบุคคลบรรลุนิติภาวะหรือไม่ แต่ในอดีตกลับไม่ได้ใช้เกณฑ์นี้ โดยเฉพาะในยุคราชวงศ์ฉิน พวกเขาใช้ส่วนสูงเป็นเกณฑ์แทนอายุ อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ในยุคนั้นถ้าอยากเป็นผู้ใหญ่ต้องสูงถึง6 ฉือ 5 ชุนหรือราวๆ 150 เซนติเมตร ส่วนผู้หญิงก็ต้องสูงอย่างน้อย 143 เซนติเมตรถึงจะผ่านเกณฑ์ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บ่งชี้ว่านโยบายนี้เกิดขึ้นจากสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนั้น ราชวงศ์ฉินต้องเผชิญสงครามหลายครั้งทำให้เอกสารสำมะโนประชากรถูกทำลาย และไม่สามารถยืนยันอายุของแต่ละบุคคลได้ จินซีฮ่องเต้จึงใช้วิธีการคัดกรองประชากรโดยพิจารณาจากส่วนสูง เนื่องจากเป็นเกณฑ์ที่มองเห็นได้ง่าย และตรวจสอบได้โดยไม่ต้องใช้เอกสาร แม้ว่าวิธีนี้จะช่วยให้การจัดการประชากรเป็นเรื่องง่ายขึ้น แต่พอเป็นเรื่องของกฎหมายกลับสร้างปัญหาตามมาเพียบและกลายเป็นช่องโหว่ในกระบวนการยุติธรรม เช่น บุคคลที่อายุถึงเกณฑ์แต่ยังสูงไม่พออาจได้รับการลงโทษสถานเบา หรือในทางกลับกัน เด็กที่ร่างกายโตเกินวัยอาจถูกพิจารณาให้เป็นผู้ใหญ่ และได้รับโทษหนัก เมื่อเกิดความไม่เป็นธรรม ราชสำนักจึงต้องหาวิธีแก้ไข โดยขยายระยะเวลาติดตามคดี เพื่อให้แน่ใจว่าผู้กระทำผิดจะได้รับโทษเมื่อถึงวัยที่เหมาะสม แต่ที่น่าสนใจคือ กฎหมายฉินระบุว่าผู้ที่มีความสูงต่ำกว่า 6 ชื่อ หรือประมาณ 138 เซนติเมตรไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย หลักฐานจากตำราไม้ไผ่ฉุยหูตี้ฉินที่ถูกค้นพบในปี 1975 แสดงให้เห็นกรณีตัวอย่าง เช่น เกษตรกรคนหนึ่งปล่อยให้ม้าของตนเหยียบย่ำไร่นาผู้อื่น แม้จะเป็นความผิดตามกฎหมาย แต่เพราะเขาสูงไม่ถึง 6 ชือจึงถูกปล่อยตัวโดยไม่มีบทลงโทษ หรือกรณีของผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งงานใหม่ทั้งๆที่ยังมีสามีอยู่ ซึ่งตามกฎหมายถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง แต่เพราะเธอตัวสูงไม่ถึงเกณฑ์เลยไม่ต้องรับโทษอะไรเลย ต่อมาในยุคราชวงศ์ฮั่นกฎหมายนี้ยังคงถูกนำมาใช้ตามเดิม แต่มีการเพิ่มเติมมาตรการคุ้มครองจูหรู หรือคนแคระอันหมายถึงกลุ่มคนที่มีร่างกายไม่สมส่วนกับมาตรฐานของยุคนั้นๆ และกำหนดให้เด็กอายุต่ำกว่า 8 ปี ผู้สูงวัยอายุมากกว่า 80 ปี หรือหญิงตั้งครรภ์ที่มีรูปร่างเล็กได้รับการยกเว้นโทษ การกำหนดเกณฑ์บรรลุนิติภาวะด้วยส่วนสูงของราชวงศ์ฉินอาจดูแปลกในมุมมองของปัจจุบัน แต่ในบริบทของสมัยนั้น นี่คือมาตรการที่เกิดจากความจำเป็น เพื่อแก้ไขปัญหาการระบุตัวตน